นี่คืออาณาจักรขอมใหม่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอนางรองครับ
วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ครับเป็นวัดที่กำลังมีกระแสดราม่าข้ามประเทศมานะครับที่ชาวเน็ตกัมพูชาอ้างว่ามีการก่อสร้างลอกเลียนแบบนครวัดซึ่งเป็นมรดกโลกที่ชาวกัมพูชาภาคภูมิใจนะซึ่งผมได้มาในครั้งเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่การลอกเลียนแบบเลยนะครับคือใครสร้างก็สร้างได้อะทุกคนมันไม่ใช่การลอกเลียนแบบเลยนะคือไทยก็มีอะวัฒนธรรมแบบเนี้ย
เห็นเป็นหมอกขาวไม่ใช่หมอกอะไรก็เขาเผาอ้อยหน้าหนาว ดูนะทุกคนพวกชอบเผาขยะข้างทางแล้วเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันใช่ที่ทิ้งขยะไหมตรงนี้เนี่ย เออ โอเคครับ <laughs> โอ้สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราผมเอ่อเดินทางไปแบบไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรนะ ผม ไปทางบุรีรัมย์นี่แหละวันอาทิตย์วันหยุดวันเดียวไม่รู้ว่าจะไปไหน ไปบุรีรัมย์แหละใกล้สุดจากสุรินทร์นะสุรินทร์ไปบุรีรัมย์ใกล้สุดดีดีแจ๋วเลย ว่าจะไปดูเอ่ออะไรนะวัดภูม่านฟ้าที่เขากำลังก่อสร้าง เออไปดูใน Facebook TikTok อะไรเงี้ยเจอคนโพสต์ลงเต็มเลย วันหยุดวันเดียวไปใกล้ๆพอครับร้อยกิโลแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปไกลมาก นี่แหละ เติมน้ำมัน เอ่อเต็มถังเก้าสิบห้าเต็มถังครับ เติมน้ำมันเมื่อกี้โดนไปสองร้อยสี่สิบบาทนะทุกคน ได้ หกจุดหนึ่ง ลิตรเออได้ หกจุดหนึ่ง ลิตรนะ ทำไมน้ำมันมันแพงจังเลยวะเดี๋ยวนี้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆไปกันต่อครับ เป้าหมายเราอีกประมาณเอ่อร้อยกิโลเมตร ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย ร้อยสิบห้า การขับขี่เจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ ตอนนี้นะครับก็คือซ้อนสองนะ เออรู้สึกว่ายืนพื้นประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ ได้สบายๆเลยนะ ก็คือซ้อนสองผมก็น้ำหนักประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบวกๆนะ น้ำหนักคนบนรถอ่ะร้อยสี่สิบบวกๆก็ถือว่าทำความเร็วแล้วก็ยืนพื้นได้ดีในระดับหนึ่งนะอาจจะไม่เร็วมากหรอกเพราะว่ารถมันแค่คลาสหนึ่งร้อยหกสิบซีซีเนาะ ยืนพื้นสักร้อยร้อยสิบก็โอเคแล้วครับนอกเหนือจากนั้นก็เอาไว้แซงเนาะแต่เหลือแค่ห้าไว้แซงมันก็ ช้านะ ช้านะถ้าซ้อนสอง เอ่อไอ้ที่เห็นแบบมัวมัวอะไรนั่นน่ะไม่ใช่หมอกนะครับทุกคน คือชาวบ้านเขาเผาอะไรสักอย่างแหละน่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า แหละ ตอนนี้สุรินทร์บุรีรัมย์อะไรโดนผลกระทบหมดเลยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอันตรายมากจริงๆเลย นึกว่าหมอกที่ไหนได้เผาอ้อย เอา เอา อะไรวะ คนผมตกใจหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยตกใจนกตัวเนี้ยไอ้เหี้ยนึกว่านกจริง โคตรเหมือนอะ นกกระเรียนยักษ์นะนกกระเรียนเออนกกระเรียนยักษ์นะ แถวนี้น่าจะขึ้นชื่อเอ่อเรื่องนกกระเรียนยักษ์นะเขาเอ่อหนีหนาวมาหากินอะไรแถวนี้แหละ โอ้นี่ไง อ๋อทางเข้าข้างหน้า โอ้ ทางเข้าอยู่ไหนอยู่นี่อ่ะ
เรามา เรามาไม่เจอทางอันนั้นอะ
อยู่ฝั่งนู้น
เลยนะเดี๋ยวเรามาขอพร เสริมสิริมงคลให้ตัวเอง ด้วยการไหว้ หลวงปู่หิน
สถานที่แห่งนี้นะครับคือวัดภูม่านฟ้าตั้งอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับถูกสร้างด้วยเอ่อเป็นปราสาทหินทรายอ่ะ แล้วใครเข้ามานะครับขั้นตอนแรกเลยคือต้องไปสักการะหลวงปู่หินนะครับท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเห็นว่าขอพรแล้วประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะที่ไปขอ และวัดแห่งนี้ครับอาจจะใช้ระยะเวลาการสร้างนานเป็นพิเศษนิดนึงนะตอนนี้ก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะอาจจะใช้เวลาสร้างสักประมาณสองร้อยปีขึ้นไปนะเพราะว่าเป็นการแกะสลักมือนะทุกคนแกะยังไม่เสร็จเลยนะ แต่ถ้าใครอยากมาครับที่นี่ชื่อว่าวัดภูม่านฟ้าอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เปิด จี พี เอส มาเลยครับ
แค่รถไถนี่ก็เก่าเก่าแล้วนะ เกี่ยวอะไรกับปราสาทวะ โคตรอลังอ่ะทุกคนดูดิ อลังมากนะ เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือเครื่องจักรอะไรนะที่แบบว่า อะไรนะมนุษย์เอ่อสมัยนี้ทำได้เร็ว กว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเน้นใช้แรงงานคน แรงงานช้าง สมัยนี้เรามีเครนมีอะไร เออ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ เนี่ย เออช่างปัจจุบันเราก็มีฝีมือดีมากเลยนะ แกะสลักหินทรายได้สวยมากเลย กำลังแกะเลยเห็นไหมลายเส้นลายอะไร เนี่ยถ้าแกะแล้วก็จะได้แบบบนๆนะ ด้านบนไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยประมาณนี้ นี่มาดูองค์ที่เสร็จแล้วดีกว่า นี่ทุกคน ถ้าแกะสลักเสร็จแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เลย สวยมากอ่ะ งบโครงสร้างประมาณเป็นหมื่นๆล้านนะ โอ้โห โคตรอลังอ่ะทุกคนดูสิ ผมว่าถ้าที่แห่งนี้เสร็จนะ มันจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของบุรีรัมย์เลย คือแบบตอนนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คก็นะ ดูความยิ่งใหญ่ฮะ สวยงามมากเลยอะ ผมไม่อยากนึกสภาพแบบถ้ามันเสร็จแล้วนะมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนอะ โอ้โหแบบ สวยมากอะ หลายคนสงสัยทำไมมันเสร็จช้าหนึ่งเลยนะครับมันคือปราสาทหินเนาะ ปราสาทหินนะมีความช้าอยู่แล้วแหละ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลย นี่ ดูตรงนี้ เนี่ย เขาเพิ่งแกะได้นิดเดียวเองนะ นะดู อันนี้เป็นลายดินสอนี่แกะสลักแล้ว คือแกะไปแล้วนะคือช่างเก่งเก่งมากเลยดู คือเขาแกะได้ไงเนี่ยยังเหลือข้างบนอีกนะ คือแบบร่างดินสอไว้แล้วก็แกะเจาะไปในหินเลย ช่างเก่งอ่ะเก่งมากเลย ช่างไทยโคตรเก่งเลย ฝั่งนี้นะก็เป็นศิลปะที่แบบ สวยจริงๆนะ เนี่ยทางขึ้นสามารถขึ้นไปได้นะทุกคนแต่ผมไม่ขึ้นนะ เอออาจจะย้อนแสงนิดนึงนะแต่ว่าสวยมากเลย โอ้โห นี่ขนาดกำลังก่อสร้างอยู่นะ ไม่อยากนึกสภาพแบบถ้าสร้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงอะ และมีที่ตรงนี้นะทุกคนสามารถขึ้นไปได้นะแต่ว่าต้องถอดรองเท้านะ แต่ผมจะไม่ขึ้นไปนะ เพราะว่าแดดมันร้อนมันร้อนเท้านะทุกคน หนังเท้าผมบางนิดนึง บริเวณนี้เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่นะทุกคน เนี่ย เขาใช้เครนยกนะทุ่นแรงนะ คือสมัยนี้ก็สร้างได้ง่ายขึ้นนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนไม่รู้เขาสร้างได้ยังไงนะเอาหินหนักๆขึ้นข้างบนนะ ไม่รู้เขาใช้ระบบอะไรนะถือว่าเก่งนะคนสมัยก่อนแต่คนสมัยนี้ก็เก่งครับดูจากฝีมือการแกะสลักแล้วสุดยอดแจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ กลับกันดีกว่าเนาะก็ เป็นที่ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการจริงๆแบบสุดยอดเลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใช้เวลา สองสามร้อย ปีในการสร้างนะกว่าจะเสร็จ สุดยอดครับแต่ว่าอากาศร้อนไปนิดนึงเนาะก็ต้องเข้าใจเนาะว่ามันเป็นสถานที่ก่อสร้าง พระใช่ไหมนะ อ๋อ อ๋อพระธรรม พระเป็นคนทำนะทุกคนพระธรรมนะพระธรรม พระสร้างเองเว้ย อย่างเจ๋ง คือในวัดเขาห้ามบินโดรนนะทุกคนอาจจะไม่ได้เจอภาพมุมสูงสวยๆนะเพราะว่าเป็นเขตห้ามบินโดรนนะ เอาครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าจะพาไปไหนไปที่ไหนอย่างไร สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเอ่อ ขอพูดอย่างหนึ่งเลยแล้วกันก็ ที่แห่งนี้กำลังก่อสร้างแต่ก็ยังมีความสวยงาม มาเที่ยวได้ครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับปักหมุดมาเลยครับชื่อว่าวัดภูม่านฟ้า มาเลยครับมาตาม จี พี เอส ครับ มาถูกแน่ครับผมเน้นย้ำเหมือนเดิมนะก็คือมาตาม จี พี เอส มาถูกแน่นอนครับ วัดสวยวัดดีวัดดังวัดพระธรรมมาเลยครับ